แค่มีเธอ แค่มีฉัน แค่เท่านั้น ที่ฉันพอใจ มีความรัก ที่คอยแบ่งปันอยู่เรื่อยไป จากบ้านเล็กๆก็กลายเป็นหลังใหญ่ แค่มีเธอ อืม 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 แค่มีเธอ
โอเคเรียบร้อยสวยงามชอบไหมคะหน้าผม
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่มานะ
จ้ะ
บนโลกสังคมออนไลน์ ความบังเอิญอาจไม่ใช่เรื่องแปลก บางทีคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่า ความพยายามบางอย่างของคุณ มีใครสักคนกำลังเฝ้ามองอยู่
หลายครั้ง เรามักได้ยินว่าพัฒนาการของเด็กๆ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมรอบๆตัวพวกเขา หากพวกเขาสามารถมีโอกาสเข้าถึงสภาพแวดล้อมที่ดี พวกเขาก็จะเติบโตขึ้นอย่างสมบูรณ์ รู้จักคุณค่าของตัวเอง แล้วชุมชนของเราล่ะ จะมีโอกาสอย่างที่ว่านั้นหรือเปล่า
เบลแกเดินกลับบ้านคนเดียวแบบเนี้ยไม่กลัวบ้างเหรอ
<laughs> ก็นี่มันบ้านฉันนะแก ฉันก็อยู่แบบนี้มาตั้งนานแล้วนี่ ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
อืมอืม งั้นตามใจงั้นเรากลับก่อนนะมีอะไรให้เราช่วยก็บอกนะ
อืม
ไปละ
บาย
เพื่อนๆหลายๆคนคงมองว่าบ้านของเราเป็นชุมชนแออัด หรือไม่ก็แหล่งรวมยาเสพติดแน่ๆเลย ทุกๆชุมชนก็มีปัญหากันทั้งนั้น แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะแก้ไขมันด้วยวิธีไหนที่เหมาะสมกับชุมชนของเราและแรงของตัวเรา หลังจากนั้นไม่นาน ความหวังที่จะสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ ก็มาเยือนชุมชนของเรา เมื่อเราได้รับการสนับสนุนของสำนักงานเขตวังทองหลาง บ้านแห่งการเรียนรู้จึงเกิดขึ้น หนังสือดีๆหลากหลายเล่ม อุปกรณ์การเรียนรู้เริ่มเข้ามาในชุมชนของเรา
เด็กๆ คะ ไปห้องสมุดกันไหม ที่ห้องสมุดมีหนังสือเยอะเลยนะ มีการ์ตูนด้วย ไปไหม ไปไหม นุ้ย ไปห้องสมุดกับพี่ไหม มีหนังสือเยอะเลยนะ
ตกลงมีหนังสือหรือว่าสมุด
มันก็มีทั้งหนังสือทั้งสมุดแหละ มีเกมให้เล่นด้วยนะ
จะไปตอนไหน
ไปตอนนี้แหละ เร็วใส่รองเท้า ลุกไป
นุ้ยนุ้ยจะไปไหน
ไปห้องสมุดพี่เบล
ไปช่วยงานแม่ก่อนดีกว่า แม่มีงานให้ทำเยอะเลยไปทำไมห้องสมุดอะลูก ช่วยงานแม่ก่อน
แม่ไม่ให้ไป
เหรอ เออไม่เป็นไร ไว้โอกาสหน้าแล้วกัน
เป แกว่าฉันควรทำไงดีวะ
อ๋อ อะไร เฮ้ยไม่บอก
เราก็ใช้ประโยชน์จากพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยแหละ
ไม่บอก เดี๋ยวก็รู้
ทำให้เราเชื่อมต่อกับเด็กๆในชุมชนได้ง่ายขึ้น
อะไร บอกมา สวัสดี ผมคือไอน์สไตน์ที่นี่คือ My Little House ตามมาเร็ว ที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมความรู้มากมายไว้ให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ นิทานมากมาย ที่นี่รอให้คุณมาค้นคว้าอยู่ อย่าลืมมาที่นี่กันเยอะๆนะ แล้วเจอกัน หนังสือดีดีแอร์เย็นเย็น บ๊ายบาย มาเยอะๆนะ แก อะไร เฮ้ย พริกเราไง เบล
สวัสดีค่ะ
ชอบตัวนี้ เนี่ยเลย ของผู้หญิงก็มีสีด้วยเผื่อ
นี้
คณิตศาสตร์อ่ะ
ได้เกรด2เดินตามกันมาเดินตามกันมา เร็ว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  ยืนนะยืนนะอย่าเพิ่งเปิดตานะห้ามเปิดตาไอ้นี่ปิดตาไว้โอเค พร้อมไหมเดินมาครบแล้วนะอ่ะ1 2 3
ในป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์สัตว์ทั้งหลายอาศัยอยู่รวมกันอย่างมีความสุขมีหมีร้องไง
และวันหนึ่งพายุฝนลูกใหญ่ได้พัดผ่านป่าเหล่าสัตว์จึงวิ่งหนีไปหลบฝน
พายุร้ายโค่นต้นไม้มากมายจนแทบไม่เหลือป่า
เมื่อพายุสงบสัตว์ทั้งหลายออกมาจากถ้ำ
หนูนานะคะขอบคุณนะคะที่วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับเรา
โอ้ไม่เป็นไรยินดีมากเลยสนุก แต่เบล อย่างเวลาวันว่างๆหรือวันหยุดของเบลเนี่ยเบลไม่อยากจะไปสนุกหรือไปเที่ยวกับเพื่อนๆคนอื่นเขาบ้างเหรอ
จริงๆถ้าเราออกไปข้างนอกคนเดียวมันก็คือความสนุกของเราคนเดียว แต่ว่าถ้าเรามาร่วมกิจกรรมกับเด็กๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นความสนุกอีกแบบของเราอะแรกๆอะเราเข้ามามันเหมือนเป็นแค่ชุมชนเล็กๆแต่ตอนนี้มันเหมือนกลายเป็นครอบครัวของเราไปด้วย
โอ้ยจริงเหรอคะสู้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 เหนื่อยหน่อยนะช่วงเนี้ยแรกก็เหนื่อยหน่อย บ้านหนังสือเนี่ยมันก็เหมือนเป็นบททดสอบของเราอะเนาะ ยังไงสักวันหนึ่งเนี่ยเบลอาจจะทำให้สังคมของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจริงๆก็ได้
หวังว่าเป็นอย่างนั้นค่ะ
แค่มีเธอ แค่มีฉัน
ทุกวันเสาร์อาทิตย์ กิจกรรมบ้านหนังสือต่อยอดจนเป็นกิจกรรมประจำชุมชน ที่เด็กๆหันมาใช้เวลาว่างเพื่อคนอื่น บอสที่ปกติเล่นเกมทั้งวัน เพราะเขาคิดว่าเกมคือสิ่งที่สร้างความสุขให้เขามากที่สุด แต่เมื่อได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆที่เขาดูแล ความสนุกจากเกมก็เทียบไม่ได้เลย ส่วนเจี๊ยบที่มักจะไปวิ่งเล่นตามประสาเด็ก ก็หันมาวาดรูปร่วมกับเพื่อนๆคนอื่น ที่แห่งนี้คือเวทีแสดงออกทางความสามารถที่เยาวชนทุกคนในชุมชน ต่างโอบอุ้มไว้ด้วยกัน โครงการบ้านหนังสือเป็นเพียงโครงการเล็กๆที่เกิดขึ้นในชุมชนทรัพย์สินใหม่ ทำให้เยาวชนทุกคนมีส่วนร่วม ในการสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เด็กๆรู้จักหน้าที่ของตัวเอง รู้จักหวงแหนทรัพย์สินแห่งการเรียนรู้ เพราะไม่มีอะไรมีคุณค่าเท่า การสร้างรอยยิ้มของเด็กๆให้เกิดขึ้น ในชุมชนที่เขาเติบโต เพราะที่นี่คือชุมชนของฉัน
ปัจจุบันบ้านหนังสือยังคงต้อนรับเด็กๆทุกคนในชุมชนด้วยบรรยากาศอันอบอุ่น มีกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับทุกช่วงวัย และที่สำคัญ พวกเขาเรียนรู้ที่จะสร้างความสุขเพื่อผู้อื่นมากกว่าตัวเอง
พลังเล็กๆของเด็ก4คนจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้จริงหรือ บ้านเล็กในเมืองใหญ่ตอนพลังเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ สัปดาห์หน้า